ขอแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ โครงการเงินหมื่น ทางเราไม่ได้ยกเลิกนะคะ แต่ขอเลื่อนแบบไม่มีกำหนดการไปก่อนค่ะ หลังจากรัฐบาลประกาศโครงการเยียวยาแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผู้คนทั่วประเทศต่างตั้งตารอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน เงินไม่มา ความหวังค่อยๆ กลายเป็นความสิ้นหวัง
แม่ บีมอยากได้หนังสือเล่มนั้น แต่เรายังไม่มีเงินเลยใช่ไหม โทรไปกี่ที่ ไม่มีใครรับเลย หรือเขารู้ว่าเราเคยเป็นแม่บ้าน
แต่แทนที่จะรอ ผู้คนกลุ่มหนึ่งตัดสินใจ ไม่รอแล้ว พวกเขาเริ่มลุกขึ้นมาหาเงินใช้ด้วยตัวเอง คนแก่หันมาขายขนม
ก็ต้องลุกมาทำเองแล้ววะ เด็กๆจะได้มีขนมกิน ลุงก็มีค่าข้าว
เด็กมัธยมวาดรูปหารายได้
แม่แม่ ดูนี่ เขาอยากซื้อรูปของบีมอะ
คนตกงานเปิดร้านกาแฟเล็กๆ
ไม่ต้องหรูหราหรอก แค่ขายได้วันละสามร้อยก็หายใจได้แล้วครับ
สมุนไพรมันไม่ได้รวยหรอกลูก แต่ขายได้ก็ยังดีกว่านั่งรอ ยายไม่รอหมื่นแล้ว ยายขอหาหมื่นเองดีกว่า
ชาวสวนกลับไปปลูกผักขาย จากความสิ้นหวัง กลายเป็นเรื่องราวของความหวัง และการพึ่งพาตัวเองที่สวยงาม